ออกเดินทางอีกครั้งตามประสาคนร้อนคอนเทนต์ ทีมงานไทยคำจีนคำลัดฟ้าสู่แผ่นดินมังกร เพื่อสูดกลิ่นอายความเจริญท่ามกลางอากาศเย็นสบายในฤดูใบไม้ผลิณกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงทางเหนือแห่งความภาคภูมิใจของอารยธรรมจีน ห้าพัน ปี กราบสวัสดีต้าเจียเห่ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับจีนอะไรยังไง Special อี พี กับซีรีส์สุดพิเศษ Beijing The Series ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หนึ่งในถนนคนเดินที่โด่งดังที่สุดในโลกและคนไทยก็รู้จักกันมากมายนั่นคือหวังฝูจิ่ง หลายเมืองของจีนจะมีโซนถนนคนเดินไว้รองรับนักท่องเที่ยวครับและถ้าเป็นกรุงปักกิ่งแล้วล่ะก็จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากหวังฝูจิ่งถ้าดูจากตัวอักษรจะรู้เลยครับว่าย่านนี้เคยเป็นที่พักอาศัยของท่านอ๋องมาก่อน หวังฝูแปลว่าจวนท่านอ๋องส่วนจิ่งก็แปลว่าบ่อน้ำ ปัจจุบันไม่เหลือสภาพนั้นแล้วครับแต่กลายเป็นศูนย์รวมของร้านค้าระดับไฮเอ็นมากมายที่ตั้งเรียงรายให้ทุกท่านได้เลือกช็อป ถ้าพูดถึงแบรนด์กีฬาครับถ้าเป็นเมืองไทยก็คนจะรู้จัก เอฟ บี ที Grand Sport ถ้าเป็นที่เมืองจีนก็มีอยู่หลายแบรนด์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น พีเคอร์ หรือว่าร้านนี้ครับ ที่คนไทยจะคุ้นเคย เอ เอ็น ที เอ Anta นี่ข้างบนภาษาอังกฤษข้างล่างภาษาจีนและแบรนด์นี้ครับต้องบอกว่าโด่งดังในระดับโลกเลยก็ว่าได้สำหรับคอแบดมินตันก็ใช้อุปกรณ์ยี่ห้อนี้กันเยอะนั่นคือ ลีหนิงซึ่งเป็นชื่อของอดีตนักยิมนาสติกระดับเหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็เป็นคนจุดคบเพลิงโอลิมปิกที่ปักกิ่งเมื่อปี สองพันแปด ด้วยแต่ที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมเพื่อนๆทั้งหลายครับอันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆถ้าเป็นแบรนด์กีฬาลีหนิงก็ยังคงใช้ชื่อลีหนิงแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบรนด์กีฬาที่กึ่งไปทางแฟชั่นครับเขาใช้ชื่อว่าจงกัวหลี่หนิงแถมยังใช้เป็นอักษรจีนแบบโบราณแบบที่เรียกว่าเป็น traditional Chinese หรือว่าฝานถีจื้อกลายเป็นว่าของเก่าของโบราณเนี่ยถูกนำมาใช้สร้าง branding ให้กับสินค้าที่เป็นสมัยใหม่และเป็นตลาดที่ต้องการจะครองใจวัยรุ่นด้วยจีนเปลี่ยนไปแล้วครับเรื่องของวัฒนธรรมของโบราณไม่ใช่ของล้าสมัยเก่าแก่แต่อย่างใด ถ้าจะยอมรับกันตรงๆเชื่อว่าแบรนด์จงกัวหลี่หนิงที่เป็น tier บนของสินค้าราคาสูงขึ้นมาหน่อยเหมาะกับการแต่งตัวแฟชั่นก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Adidas ที่ทำสินค้าย้อนยุคในนาม Adidas Originals แต่ไม่ว่าจะยังไง คนจีนเขาก็ไม่ได้หมายครับ ขอแค่สวมใส่ดูดี ได้อุดหนุนสินค้าภายในประเทศ พวกเขาก็ภูมิใจอยู่ สำหรับหลายๆท่านที่เคยมาเดินเที่ยวหวังฝูจิ่งในอดีต อาจจะนึกถึงภาพของสตรีทฟู้ดที่มีของกินแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นงูย่าง แมลงป่องเสียบไม้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดที่ผ่านมา ก็มีการจัดระเบียบ โดยเขาไม่ต้องการให้บ้านเมืองสกปรก และเกรงว่าอาหารที่ไม่สะอาด อาจจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว และก็ส่งผลต่อชื่อเสียงของจีนนั่นเอง ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้ารักกันจริงก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปไปไหนนะครับ ไทยคำจีนคำเราแตกลายธุรกิจครับ รับจัดทริปไปเยือนเมืองจีน ทั้งดูงานแล้วก็ท่องเที่ยวด้วย โดยเฉพาะ routing ห้า ดาว กินหรูอยู่สบาย สไตล์ไม่เร่งรีบ ณ เกาะไหหลำ แดนสวรรค์ทางตอนใต้ของจีน ที่บินแค่ สอง ชั่วโมง แถมคนไทยไม่ต้องทำวีซ่าด้วยครับ สะดวกสุดๆเลย เราไปกันทุกเดือนครับ ท่านใดสนใจนะครับ เช็คโปรแกรมล่าสุดกับเรา เพียงแค่โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ไทย Chinese Tour น้องๆทีมงานรอให้ข้อมูลอยู่นะครับ ผมประวิทย์นำคณะไปเอง รับประกันความฟินครับ ถ้าเมืองไทยมีข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ถ้ามาปักกิ่งเรื่องของอาหารการกินที่อยู่ตามท้องถนนหากินได้ง่าย แล้วก็บริเวณหวังฝูจิ่งเนี่ยถือว่ามีชื่อมากในสมัยก่อน ก็คือเจ้าตัวนี้คือถังหูหลุหรือว่าเป็นผลไม้ที่เคลือบด้วยน้ำตาล ซึ่งปัจจุบันนี้ที่เมืองไทยก็มีขายกันเยอะแล้ว แต่ว่าในทางกลับกันครับที่เมืองจีนเนี่ยมีการจัดระเบียบไม่ให้ขายตามท้องถนนเหมือนเดิมแล้วนำไปขายในร้านเลย แล้วก็ไปซื้อกันอย่างถูกต้อง แล้วก็เพิ่มความสะอาดสะอ้านให้กับบ้านเมืองมากยิ่งขึ้นครับ นี่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่หวังฝูจิ่งแห่งนี้ จีนเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้านครับ ชั่วโมงนี้มาเดินเล่นที่หวังฝูจิ่ง ถนนหนทางสะอาดมาก และยังรู้สึกปลอดภัยกว่าแต่ก่อน อาจจะมีข้อเสียเพียงอย่างเดียว คือยังมีคนจีนบางส่วน นิยมเดินคาบบุหรี่ในที่สาธารณะ อันนี้คงเป็นเรื่องที่ทางภาครัฐต้องทำความเข้าใจกันต่อไป สำหรับตัวผมเองครับ ไม่ได้มาปักกิ่งนี่ เจ็ดแปด ปีแล้วเห็นจะได้ คนจีนบอกว่าให้นับว่าไม่เคยมา เพราะว่าหลายสิ่งก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ปัจจุบันนี้ครับ ปักกิ่งมีรถไฟใต้ดินทั้งหมดถึง ยี่สิบเจ็ด สาย สำหรับเมืองหลวงโบราณ ห้า ราชวงศ์ที่ก้าวสู่ยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง โดยกรุงปักกิ่ง ในฐานะเมืองหลวงของประเทศจีนครับ มีขนาดใหญ่กว่ากรุงเทพราว สิบ เท่า และมีการวางผังเมืองเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม โดยมีพระราชวังต้องห้ามเป็นศูนย์กลาง มีถนนวงแหวนตัดล้อมเมืองไปเรื่อยๆ รวมถึง หก รอบชนิดไม่มีไฟแดง แต่กระนั้นรถก็ยังติดอยู่ดีครับ เพราะว่าเมืองนี้นี่มีผู้คนอาศัยอยู่ถึง สามสิบ ล้านคน เป็นคนท้องถิ่นจริงๆก็แค่ สิบสองถึงสิบสาม ล้านคนเท่านั้นเอง ที่เหลือคือคนจีนต่างถิ่นที่เข้ามาแสวงโชค ทำงานสร้างฐานะ แต่ว่าจะซื้อห้องคอนโดที่ปักกิ่งก็ไม่ง่ายครับ ราคาเฉลี่ยตารางเมตรละ แปดแสน บาทเห็นจะได้ หลายบ้านผ่อนกันจนแก่ตายไปก่อน ให้ลูกมาผ่อนต่อก็ยังมี จากที่เราได้บอกเล่าไปในหลายตอนครับว่าชื่อภาษาอังกฤษแล้วเปลี่ยนมาเป็นชื่อจีนเนี่ยหลายๆคำเนี่ยมีการประดิษฐ์ประดอยอักษรได้อย่างน่าสนใจ อย่างสัญลักษณ์ตัวนี้หลายคนคงจะรู้จักเป็นอย่างดีเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดแบรนด์หนึ่งในโลกนั่นก็คือ McDonald's ชื่อจีนครับ ไม่ตังเหลา ไม่ตังเหลาไม่ก็แปลว่าข้าวบาเล่เหลาก็แปลว่าแรงงานเอาข้าวบาเล่มาทำให้เกิดเป็นพลังเป็นแรงงานกินแล้วมีพลังในการทำงาน และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับคือห้างสรรพสินค้า Beijing Department Store ที่เปิดทำการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของหวังฝูจิ่งสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาครับคำว่าเบจิงที่ฝรั่งเรียกหรือว่าเป่ยจิงในภาษาจีนกลางเมื่อดูจากหน้าศัพท์ก็แปลได้ว่าเมืองหลวงทางเหนือส่วนที่คนไทยเรียกว่าปักกิ่งก็เป็นการอ่านตามสำเนียงของคนแต้จิ๋วที่อพยพเข้ามาอยู่บ้านเราเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ สำหรับทริปนี้ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติที่ได้ให้โอกาสประวิทย์แห่งไทยคำจีนคำบริษัท AWake Media เข้ามามีส่วนร่วมในหลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ไทยจีน บินลัดฟ้า สี่ ชั่วโมงกว่ามาเปิดประสบการณ์แบบถึงลูกถึงคนถึงศูนย์กลางอำนาจของประเทศจีนกันเลย เอาล่ะครับจีนอะไรยังไงในตอนนี้ก็แค่อยากจะบอกครับว่าโอ้โหคือเขามีคำบอกว่าถ้าไม่ได้มาปักกิ่งเกินห้าปีเนี่ยถือว่ายังไม่เคยมาเพราะว่ามันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับขนาดหวังฝูจิ่งที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของกรุงปักกิ่งก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในจีนอะไรยังไง Beijing The Series ชุดนี้ครับก็ติดตามกันต่อไปครับเรายังมีคอนเทนต์อีกหลายตัวที่จะตามต่อแล้วก็เก็บไปฝากคุณผู้ชมที่เมืองไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปนั่งเรียนหนังสือที่เราจะได้เข้าไปนั่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งหรือว่าเป่ยต้าจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ขออนุญาตไปนอนก่อนละครับผมบ๊ายบาย